สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เจอกับเซลมี่แล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้จะเจอกับเซลเอมมี่เอมมี่อัปเดตรถยนต์นะคะเจ็ดที่นั่งเข้าใหม่ปรับสภาพเกือบเสร็จ ให้ชมกันได้ดูกันค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo ค่ะ ตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ ทู ดับเบิลยู ดี รถปี สองพันสิบเก้า นะคะเลขไมล์แสนกลาง รถมือเดียวป้ายแดงนะคะราคาเนี่ยดีเร้าใจแน่นอน แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะจัดไฟแนนซ์ยอดเต็มฟรีดาวน์ประวัติเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะใครที่สนใจเล็งหาตามหารถครอบครัวตัวท็อปสีดำดุๆต้องจัด ที อาร์ ดี เลยค่ะ คันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ ใครตามหาหรือสนใจนะคะรีบติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปนะคะ มาค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้เอมมี่พาชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเราเริ่มกันจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าคันนี้นะคะไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ โคมไฟคู่หน้าสวยค่ะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะคะน้ำไม่รั่วไม่ซึมทั้งสองฝั่งเลย นี่ค่ะนะคะโคมไฟคู่หน้าจะเป็นชุดของ bi-beam แอล อี ดี สภาพดีนะคะกระจังหน้ารมดำสวยๆพร้อมกับตัวโลโก้ ที อาร์ ดี สีแดง ตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานค่ะนะป้ายทะเบียน แปดกไก่ทถุง หกห้าสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ล้อแม็กคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะนะเป็นแม็กของตรงรุ่นเลย ที อาร์ ดี สอง ทูโทนปัดหน้าเงาค่ะคุณลูกค้าแม็กขอบ ยี่สิบ รัดมาด้วยยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะยางปี ยี่สิบสี่ นี่ดูสภาพยางและดูสภาพแม็กสวยมากคันนี้ ซุ้มล้อด้านในให้ดูค่ะนะโช้คแดงตรงรุ่น ที อาร์ ดี ช่วงล่าง firm นะคะไม่มีร่องรอยสนิม ไม่มีการชนหนักของตัวโครงสร้างหลักด้านในแน่นอนค่ะคันนี้ สภาพดีเลยนะ แล้วก็รถมือเดียวป้ายแดงด้วยค่ะ ประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้ไม่มีแน่นอนค่ะพี่ ล้อแม็กอัลลอยยี่สิบ นิ้วเห็นไหมคะนี่สภาพดี ทั้งสี่ล้อเลย ตัวรถโอเคเลยนะ คุณลูกค้าสภาพดีค่ะนะ ประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มี กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัว กระจกบานหน้าเดิมโตโยต้าค่ะคุณลูกค้านี่กระจกบานเดิม รถสวยมากนะคะ ให้ดูภายในเนี่ยมีโครเมียมกันรอยให้เรียบร้อย เบาะด้านในเบาะคู่หน้านี่เอมมี่ทรงปรับ ปรับสภาพอยู่นะทำสปา แต่ก็ให้ดูกันเนี่ยรถไม่ได้มีน้ำท่วมนะคะ ช่วงล่างภายนอกภายในก็คือสวยเลยแล้วก็มีพรมนะ มาให้เรียบร้อยพรมดำแดง เนียนกริปนะคะคันนี้เนี่ยกระจกบานเดิม เม็ดอาร์คสวยมากนะคะตัวรถรับประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะนี่ดูคุณลูกค้า สภาพดีมาก ใครที่สนใจนะคะตามหาอยากเข้ามาดูรถตัวจริงก็มากันได้เลยที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์และพี่ดูสภาพตัวรถเนี่ย เนียนกริบเลยค่ะนะคะประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอใหม่ไม่มีใครที่ตามหาอยากได้รถ เจ็ดที่นั่งนะคะสภาพดี จัดได้เลยคันนี้นี่พี่ดูค่ะสภาพ เบาะที่นั่งแถวสองก็พับเรียบได้นะสี่สิบ หกสิบนะคะเบาะก็สภาพดีเลยเป็นเบาะหนัง two-tone ดำแดงค่ะเบาะที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยคุณพี่หนังตึงเปี้ยเลยนะคะสภาพดีและกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานคันนี้นะคะกระจกเดิมทุกบานเลยคุณลูกค้า คันนี้ได้เป็นชุดลำโพง เจ บี แอล รอบคันด้วยนะคะที่ได้มาเฉพาะในตัว ที อาร์ ดี เท่านั้นและคันนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี ขับสองเผื่อใครไม่อยากได้ขับสี่ก็เอาขับสองคันนี้ไปใช้งานกันได้เลยและสีดำดุมากดูมีภูมิฐานมากๆค่ะนะผ่อนแค่แบบ หมื่นสี่พัน ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding นะคะเส้นคมสวยงามมากๆคันนี้ เนียนกริบเลยอ่าดูโลโก้ สองจุดแปด นะคะโลโก้ ที อาร์ ดี ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าค่ะคุณลูกค้า คลิกพอนี่ เป็นไฟฟ้านะคะตัวรถรับประกันโครงสร้างนะคะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกลับสีกอใหม่แน่นอน พรมก็คือถ้าพรมตัวนี้ทำติดตั้งเพิ่มมาประมาณ สี่ห้าพัน ได้นะ อันนี้ติดมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไม่ได้เอาออกด้วยได้ได้อย่างนี้ไปเลย โครงสร้างด้านหลังเดิมค่ะน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมหมดค่ะคุณลูกค้านะคะเดิมโครงสร้างสวยนะคันนี้ใครที่สนใจตามหาจับจองนะคะอยากจะได้เป็นเจ้าของกับรถ ที อาร์ ดี Sportivo ตัว ซิก อาร์ ตัวขับสองขอโทษทีเรามีทั้งขับสองขับสี่คันนี้ขับสองขับสี่หนูก็มีคุณพี่เผื่อใครตามหาขับสี่นะคะก็ ลองเข้ามาดูกันได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ ให้ดูเนี่ยปึ๊บ อ่ะโครงสร้างภายนอกภายในเนียนกริบค่ะ นะระบบไฟตรวจสอบแล้วปกติทุกอย่างนะคะปกติทุกอย่างเลยดีเยี่ยมมาก ดูค่ะคุณลูกค้านะคะ ใครที่ตามหานะคะอยากจะได้เป็นเจ้าของ มาหาเอมี่ได้เลยทุกวันคุณพี่ไม่มีวันหยุดนะคะ กระจกปรับระบบออโต้สี่บานได้เฉพาะตัว ที อาร์ ดี ขับสี่ นะ Fortuner คือได้ออโต้สี่บานเลยแล้วก็เนี่ยปุ่ม Full Start เป็น ที อาร์ ดี เดี๋ยวเอมี่เอากุญแจให้ดูสักครู่หนึ่ง กุญแจอยู่ด้านหน้า กุญแจก็เป็น smart keyless ค่ะคุณลูกค้า เป็น smart keyless นะคะ เดี๋ยวเอมมี่ขออนุญาตสตาร์ทให้ดู นะคะ ก็ตัวรถให้พี่ดูค่ะนะ ยังไม่ได้สตาร์ทนะคะ อันนี้แค่เปิด on ให้ดู สวิตช์ on เฉยๆ เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณแสนหก หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะ หน้าจอ touch screen นะคะ ของเดิมโตโยต้าพร้อมกล้องมองหลัง ชุดเจพงชุดลำโพง เจ บี แอล รอบคันนะคะ แล้วก็แอร์อัตโนมัติค่ะ เกียร์อัตโนมัติ สวยเลยคันนี้โหมด Eco Mode Power Mode ก็คือใช้งานได้นะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์เนี่ย เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโล ไมล์เดิมไมล์แท้ค่ะคุณลูกค้านะ ไมล์เดิมไมล์แท้สภาพดี เผื่อใครตามหานะคะ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของรถเจ็ดที่นั่งคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ ยังปรับสภาพไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ติดต่อหาเอมี่ได้เลย ไปเดี๋ยวนี้มาชมเครื่องยนต์กันค่ะ มาค่ะนะคะเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดแปด นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซล แรงม้าของเครื่องยนต์ สองจุดแปด ได้ไปประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ หนึ่งร้อย เกือบเกือบเก้าสิบ เลยนะ แรงบิดประมาณเกือบเกือบ สี่ร้อย นิวตันเมตร ถือว่าพละกำลังการส่งตัวค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายๆ ใครที่เดินทางไกลบ่อยๆ เอา สองจุดแปด ไปใช้งานบอกเลยว่าประหยัดมากๆนะคะ แล้วก็อัตราการเร่งดีนะ ขับขี่มั่นใจเลยตัวนี้ เครื่องยนต์เดิมเลขตัวเครื่องตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนค่ะ ไม่เคยย้ำ ไม่เคยแกะห้องเครื่องหรือไม่เคยอะไรเลยกับตัวโครงสร้างตัวรถนะคะ แล้วก็ดูฝากระโปรงค่ะคุณลูกค้า ฝากระโปรงเดิมนะคะ สวยๆเลย น็อตไม่มีขยับค่ะ นะ น็อตหัวน็อตสวยมากคันนี้ ปั๊มเบรก คานด้านหน้าให้ดูกันนี่นะคะ แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นพี่ดูนะ ไม่ดำเลยชมพูมากคันนี้อ่าสภาพดีนะคะ คานด้านหน้าเดิมค่ะ ถลอกเห็นสีเหล็ก คือคานเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะ เนียนกริบเลยคันนี้ เหลือแค่เบาะอย่างเดียวก็พร้อมขายแล้ว แผ่นเพจค่ะ สติกเกอร์ตามอกอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอด ใครที่สนใจตามหานะคะ Fortuner ที อาร์ ดี ต้องจัดคันนี้แล้วค่ะ คุณลูกค้านะคะเนี่ยเม็ดอาร์คทุกอย่าง เนียนกริบนะ รับประกันโครงสร้างค่ะ เรามีใบ certificate ตรวจสภาพตัวรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ซึ่งคุณลูกค้าสบายใจในบริษัทเพชรยนต์ได้เลยค่ะนะว่าเรามี warranty โครงสร้างทุกๆอย่างเลย ถ้าตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะสำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอย่าง Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี นะโซ Sportivo ขับเคลื่อนสองล้อค่ะ รถปี สองพันสิบเก้า นะเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลกับราคาตั้งขายเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้เลยออกรถศูนย์บาท ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้น ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาท ตลอดสัญญาค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลย เหนือใต้อีสานออกตก ทุกจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่ได้เลยค่ะ แล้วก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ